Cat and Cher สวัสดีครับผมเชอร์ Cat and Cher ครับผมวิดีโอนี้ก็อยู่กับ Crusader เหมือนเดิมนะครับอ่ะผมมาที่ 2F เนอะน่าจะเป็น map สุดท้ายที่ผมใช้ Crusader มาแล้วนะครับ ก็ Crusader ผมเนี่ยไปมาหลาย map มากเลยนะก็นี่น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ้ map นี้นะครับมันก็จะมี Raydric นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาใน map เนอะแล้วก็อธิบายตัว monster เนี่ยว่ามีอะไรบ้างคือตกของดีๆทั้งนั้นเลยนะครับใน map นี้อ่ะโอเคก็ คือมา map นี้นะครับมันต้องเตรียมของเยอะหน่อยนะถ้าจะเอา Crusader มานะครับมันต้องเตรียมของเยอะพอสมควรเลยอ่ะอย่างเช่นนะครับบางทีเราต้อง ใส่การ์ดมัมมี่นะครับเพราะแบบบางทีฮิตเรามันไม่ถึงนะครับ hit Crusader มันไม่ถึงนะครับต่อให้อัพ DEX 50แล้วนะครับก็ยัง Holy Cross ตัว Wanderer มีนะครับผมเลยใส่การ์ดมัมมี่แม่ง2ใบเลยนะครับ มันก็เก็บเรียวได้เนอะเก็บเรียวได้นะครับแล้วก็ชุดก็เพิ่ม SP อย่างเดียวนะครับ อ่ะ แล้วก็อาจจะมีต้องปั๊มบ้างเนอะปั๊มไอตัวตุ๊กแกบ้างนะครับเพื่อเพิ่มเลือดเพราะ Wanderer เนี่ยมันจะตีโดนเราเข้าทุกเม็ดเลยนะครับแทบจะหลบไม่พ้นเลย AGI ไม่ AGI อัพเท่าไหร่ยังไงมันก็ตีโดนนะครับมันคิด้วยบอกให้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปใน map กันนะครับเดี๋ยวผมใส่ buff ให้ Crusader ก่อนนะครับA B เดี๋ยวก็จะเข้าไปอธิบายนะว่าใน map นี้มันมีอะไรตกบ้างนะครับผม โอเคใส่ Spear Quick นะครับ แล้วเข้าไปเลย ตัวนี้ก็จะมีตัว Nightmare นะไอตัว Nightmare นะครับคือมัน drop กาต้ากึ่ง drop โอลิแล้วก็ drop โอเวอร์ครับอันนี้ตัว Wanderer นะ Wanderer drop Magic Card Album นะครับก็คือตัวการ์ดอัลบั้มนั่นเองนะแล้วก็การ์ดของ Wanderer นะครับเป็นการ์ดที่เอาไว้ใส่ คู่กับเซตแอดนั่นเองนะครับ อ่ะนี่คือตัว Wanderer Wanderer drop โอลิด้วยนะ Raydric ส่วน Raydric นะครับก็ drop การ์ด Raydric กับ อีลูแล้วก็ Two Hand นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ เดี๋ยวก่อนนะครับโอ้ยกองนี้กอง จบกองนี้ก่อนนะครับ อยู่ไหนได้อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งจะเป็น Raydric Archer นะซึ่งมัน drop Arbalest ครับ Raydric Archer ก็ drop Arbalest เอาเขาโบตายไปแล้วนะครับ ผมก็มาฟาร์มที่นี่ทั้งเนี่ยตัว Relic Archer นะครับก็ Holy Cross ทีเดียวตายเลยเลือดมันน้อยนั่นเองนะครับ Holy Cross ทีเดียวตายเลยนะครับ อ่ะก็หมดแล้วนะใน map นี้ก็จะมีของ rare ประมาณเท่านี้เองนะ โอเคแล้วผมก็ฟาร์มไปแล้วเนอะทั้งหมด2 กัมนะครับผมฟาร์มไปทั้งหมด2 กัม ก็เดี๋ยวมาดูขยะกันไหมฟาร์ม2 กัมก็คือ1ชั่วโมงนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูขยะกันว่ามันจะได้ขยะประมาณเท่าไหร่เนอะและมีของดีอะไรตกมากนะครับบ้างนะครับขณะฟาร์ม2กัมเห็นไหมว่า Wanderer ตีผมโดนทุกเม็ดเลยนะครับหลบยังไงก็หลบไม่พ้นนั่นเอง ผมก็แนะนำว่าให้ใส่ relic ใส่การ์ด relic มานะครับเพื่อจะได้ลดการปั๊มลงหน่อยนั่นเองโอเคผมกลับเมืองก่อนนะครับ แล้วก็เข้าตัวพ่อค้าผมฟาร์มเสร็จแล้วแหละก็มาขายของกันเลยเนอะสำหรับที่ Crusader ผมฟาร์มมาได้2กัมมานะครับ โอเค นี่ผมก็ได้ OBB จากไอตัว Nightmare มานะครับมี drop Blue Potion ด้วยนะครับแล้วก็ที่นี่ก็จะ drop ใบชุบนะครับที่มันขายได้ราคาเป็นพันๆเลยเนอะจาก Wanderer นะครับแล้วก็มีใบ blue จากไอตัว Nightmare ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็นี่ผม drop ธนูกับ book มานะครับเดี๋ยวก็มาส่องกันมันคืออะไร แล้วก็ drop การ์ด Wanderer ครับผมเสียดายมากเลยนะโอกาสตก Magic Card Album กับการ์ด Wanderer มันเท่ากันนะครับแต่มันไม่เลือก ตก Magic Card Album นะมันเลือกตกการ์ด Wanderer แทนโอ้โหเซ็งเลยนะครับแล้วก็นี่ก็คือขยะครับมีโอลิ3ก้อนนะ แล้วก็อีลู3ก้อนคือโอลิอีลูที่เนี่ยจะตกดีมากเลยนะครับ ตกดีมากคือฟาร์ม10กรัมเนี่ยผมว่าเป็น10ก้อนอ่ะ เป็น10ก้อนแน่ๆเลยนะครับแล้วก็ดอกหัวกะโหลกนะครับมา100กว่าอันนะครับมา485นะแล้วก็แร่แดงนะครับ แล้วก็ ฟันเกือกม้านะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ใบชุบอันละ 2,480 อ่ะใบชุบมันตกดีนะครับแล้วขายอันละตั้ง 2,480 อ่ะ โคตรแพงเลยเนี่ยครับ 200,000 เลยเนี่ย แล้วก็แร่ฟ้าเก็บไว้นะครับ ก็มาที่เนี่ยกำหนึ่งก็ตกประมาณสัก100 ถึง 200K นะครับขยะอย่างเดียวนะ ผมยังไม่ได้ขายโอลิอีลูเลยนะเดี๋ยวมาส่องก่อนว่าธนูเป็นอะไร แล้วก็ book นะครับ ธนูเป็น arbalest ครับก็ขายได้ประมาณสักกี่แสนอะ ไม่แน่ใจเนอะราคาไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ ว่าตอนนี้ยังมีคนใช้อยู่ไหมนะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ 2-3 แสนได้แหละ2-3 แสนเซนนี่นะครับ ไม่น่าจะเกินนั้นนะ แล้วก็ book นะครับ book ธาตุไฟตกมานี่ อ่ะก็ประมาณนี้เนอะมาใน map นี้นะครับ ขยะก็ประมาณ100ถึง 300K อ่ะ ถ้าโชคดีตกของดีนะครับก็100ถึง 300K ได้ map นี้นะ ก็ตก10 GUM ก็จะตกประมาณสัก 1.5 ถึง 3.5M นะ แล้วแต่ของแร่ที่มันตกนะครับ หรืออาจจะได้ถึง 5M เลยถ้าแบบดวงดีมากๆนะครับ แล้วตกของแร่รัวๆอะไรเงี้ยอาจจะถึงได้ อ่ะโอเค ผมก็มารีวิวแบบนี้เท่านี้นะ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับวิดีโอหน้าคงจะไม่ใช่เกม Ragnarok แล้วนะครับ อาจจะเป็นเกมอื่นๆต่อไปนะ โอเค ผมก็รอโลกเข้านะครับ เดี๋ยวรอโลกเข้าผมก็จะกลับมารีวิวเกม Ragnarok Classic ใหม่นะ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะ ตอนนี้ก็ 3,540 คนแล้วนะครับที่ติดตามผมมา ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งนี้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Cat and Cher.